หายแล้ว
แม่มาดี ฝีเท้าดี
ตายแล้ว
วันนี้ขอขี่สองเที่ยว โอแม่ มาเปรียวมาแรง สนุกตอนแสง ทาโคง เมื่อคืนเพลอขี่ไปทั้งสองเที่ยว ยังรู้สึกเสียว สิโครง
ตายจริง เจ้าพี่อ่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีป้าต่อยด้วยครับขอบคุณนะครับ
ก็มันเสียวจริงนะ
พูดอะไรก็ไม่รู้
ทำไมอ่ะ
ให้อึดอัด กลัดกลุ้ม ยอมให้พระกุม พระกอดเชิญเลยพระยอดบุรุษ ไปให้ถึง จุดประสงค์ พ่อ โจ๊กกี้ เขาขี่สิ่งพระไม่ ชอบวิ่ง ทางตรง ทำพูด ไว้ อีกแล้ว
ทำไมอ่ะ
เจ้าพี่อ่ะพออยู่สองคนแบบนี้เป็นอย่างนี้ทุกทีละ
ก็มันว่างอ่ะ
แล้วปล่อยให้ว่างไม่ได้เลยพ่อ
ก็มันพอมันว่างแล้วมันก็ แม่คุณ
อย่าทำไม่โอ๊ยอะไรวะ
สักทีเธอ มาไกลนะมา แม่มึง
โอ้โห
ไม่ เจ้าพี่อ่ะ
ทำไมเนี่ย
อย่าทะลึ่ง
ทะลึ่งอะไรเล่า
เจ้าพี่
จูจีจูจีกันใหญ่เลย
สีกันยองจ๋า
เดี๋ยวคนได้ยิน
นี่เจ้าอยากได้อะไรไหมอยากได้เดือนไหม
เอาของมาล่ออีกอะ
เอาดาวไหม
ไปรอห้องก่อนปะ
ทำไมนะ
ไปปิดไฟ
แม่มึงมาเหอะ
ถอยบังคมพะยะค่ะ
มันไม่มีใครอยู่แล้วตอนนี้ทหารไม่มีใคร
ไม่มองเลยวะ
โอ้ยพ่อ
แค่เราสองคนและจะหันข้างทำไมล่ะฮะ
พ่อ
ถอยบังคมพะยะค่ะ
แม่มึง
ไม่เอา
นี่เขาเห็นกูไหมเนี่ย
เดี๋ยว นะ
โอ้ยโอ้ยพ่อ
ทำไมล่ะ
อย่าทำแบบนี้
ถอยบังคมพะยะค่ะ